โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ map ใหม่ทุกคนนะที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่า map มันชื่ออะไรแต่เรากดมาเล่นแล้วมันเป็นแบบ beta ทุกคนแบบทดลองซึ่งแบบเนี้ยทำโมเดลแบบได้แปลกมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามากที่มีอยู่อะ วันนี้เรามากับบันนี่แล้วก็น้องเตยนะทักทาย FC ได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลย
ทุกคนเราจะมาอันนั้นกันดูเราจะมารีวิววันนี้กันนะทุกคน Atomic เฮ้ยเลิศอะดูดิดูโมเดลดิเขาทำไม่เหมือนคนอื่นเลยแล้วตูดเป็นตูดอะ แต่ฉันชอบที่คือเขาทำเอฟเฟกต์แล้วก็แอนิเมชันในการขยับตัวสวยมาก
แป๊บนึงนะ ฉันจะขอแทรกก่อนเลยว่า
ดูดิ
ตูด ตูดคือขาที่มันไม่ลงรอยไม่ลงเอยกับกางเกง
วิแกมีเกาะด้วยตีสิ
อ่ะเดี๋ยวฉันลองตีนะเกาะอึดไหม
ไม่อึดเลย หมดแล้วมีแจกด้วยมีโดดโดดปกติอุ้ยโดดว้ายสวย ว้าว อันนี้ตีปกติทุกคนคลิก อุ้ยปล่อยอะไรอะปล่อยลูกบาก
ปล่อยเป็น นี่อะตอมหลายๆอะตอม
แล้วก็ต่อไปเป็น skill E ทุกคน เอ้ยเอาใช้กับบันนี้ไม่ได้อ่ะใช้กับเตย
เราต้องไปเกาะแบบ
อ้าอุ้ย <laughs> มือกูชอบเสียงอ่ะแต่ชอบเสียงคอนล่าสุดละ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิทุกคนฟังเสียงนะ
เดี๋ยวนะมัน
โอ๊ย
เราขอโทษ
แล้วก็ต่อไปมี skill R ทุกคนวันนี้หลบนะ อุ้ยมีเสียงด้วยสวยอ่ะ คอล่าใครวะ
ใช่อุ้ยคอล่ามา
โอ๊ย
คอล่ามา
แล้วก็ต่อไปเป็น skill C ทุกคนอีคอล่าโดนเลยนี่
ไปมา
โอ้ยกโอ้ยกแล้วก็ระเบิด
อืม อืมอืมอืมเอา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 เออเออเออ เออ เขาโดนแมจิก ขิด เฮ้ยแต่ว่าแบบเขาก็ทำเลิศอยู่นะ
ใช่แม่เขาทำดีมากอ่ะมันแบบไม่ ping ไม่ delay ไม่อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะทุกอย่างเลิศมากอ่ะ
แค่คือตอนนี้ฉันบินไม่ได้ฉันกดล็อก skill ไม่
ได้ตังค์เว้ยแล้วก็ต่อไปเป็น skill V ทุกคน ตัวนิ่งๆอุ้ยอุ้ยเฮ้อ
เสียง original
เฮ้อ แล้วก็ต่อไปเป็น skill X ulti ปะ อุ้ย telekinesis บินได้ไหมใช้ตอนบินได้ไหมใช้กับบินไม่ได้ใช้บินแล้วหายตายไปเนาะ อุ้ยรถอะอะตอมรถอะ
โอ้โอ้
ชอบแบบเฮ้อเฮ้อ
โอ้แกฉันมาหาใครก็ไม่รู้ฉันก็นึกว่าเป็นพวกของเรา
ฉันลองไปตีคนว่ะ ทุกคนคือแบบ
โอ๊ยฉันโอ๊ยอยู่ใกล้ๆแกฉัน
มันทำลื่นมากอะแล้วมันแบบมันไม่ delay ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเลยอะมันเล่นได้สะดวกมากเลยเหมือน feel NJ ปะ เลิศอะทุกคน
ฉันอยู่ใกล้ๆอ่ะแก
รู้สึกลื่นกว่า
เราจะไปเล่น gameplay ด้วยนะไปเล่น gameplay กันเฮ้อ
รู้สึกลื่นกว่าเอ็นจี
แกฉันอยู่ใกล้ๆฉันด้วยอ้าว
จะมาแล้วใครทำ magic เหรอ
ฉันบอกฉันเบียร์สิ โอ๊ยขีดเลย
อุ้ยมันใช้ตอนบินได้ด้วย
กด skill ไม่ค่อยติดเลยอ่ะ
นี่ทำอะไรบีบหัวอุ้ยลอยด้วยเอามาทำกูทำไมวะ สตอ
นี่ไหนก็แกอ่ะ
โอ๊ย you bitch นี่ฉันคนนี้ฉันกดก็อยู่อีกคนหนึ่งอะแกคนนั้นยุ่งนั่นน่ะอีนั่นน่ะเหือนี่เนี่ยเหือ
โอ้โอ้
โอ้ เต็มหัวกูเลยว่ะ
เออ
พอละพอละพอละ
เออ
โอ้
โอ๊ย
ใครอะพี่เป็นนี่เหรอ
ตายเลยอ่ะ
เอาเตยเหรอ เอามาข้างหลัง
ทุกคนแมปสนุกอ่ะ เอาอีกดิ ฉันมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยฉันมีตังค์1,700
ตัวมาข้างหลัง นี่อ้าย
หนูมาหนูขอไป
เออ
ไปด้วย
ผมอยู่ข้างหลังมันล้อมมาข้างหลังโอ้มันโกงจังอีมาติโกงมากโอ้โห
หยุดนะ
มาติทุกเกาะฉันทีเดียวติดเลย
นี่อุแกมันใช้ต้นบินได้ด้วยเท่อะเท่ดูดิ บีบเลยนี่กูบีบนี่บีบหีดูบีบรีหู อะไรวะ
อุ้ย
มาติเกาะฉันแตกเลยทีเดียว
อุ้ย อุ้ย มาติดโกงมากอีดอก
มาติโกง
โกงเหรอโกงเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ตาค่ะแมจิกก็มาจิกเหอะ
เฮ้ย
ใครคนนั้นอะ
ฉัน
แกมันใช้ต้นบินได้ด้วยนะสทูสกิลเลยเฮ้มึงอีนี่โหดนะฉันว่าน่ะอะตอมเนี่ย นี่ใครคนนี้ใครอะหยุดนะ หยุดนะ
ทำไมฉันกด skill ไม่ค่อยจะติดเลยไม่เข้าใจ
เอาทำกูทำไมนี่
เตยเหรอ กูนึกว่าตัวอะไรเฮ้ย มึงข้างหลังข้างหลัง
ฉันกด skill ไม่ค่อยติดฉันกด skill ธรรมดาไม่ติด
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือกูขำเสียง
สวยอ่ะชอบอ่ะ มันอะไร NPC
ขำเสียงอะ
แค่แล้วทำไมฉันกด skill
เฮ้ยมันเกิดแล้ววันนี้มาเล่นตัวเดียวกับเราเลย
skill ธรรมดา
เดี๋ยวเก่งเหรอนี่กูบีบหีเลยนี่ นี่อมนี่อมนี่นี่อม
ชอบแล้วนะ
เฮ้อ
โอ๊ย
นี่ไหนวะ
โอ้
มันไม่ใช่ฉันโอ๊ยไม่ใช่ฉัน
เออ
คนไหนวะ
คนไหนอ่ะคน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันเอง โอ๊ยขยกค่ะ
เอ๋อวันนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยกูบีบ เฮ้อนี่
อืม
เจ็บโอ๊ยทำไมใน mobile มันกด skill ไม่ค่อยติดไม่เข้าใจ
ตั้งแต่คอมเล่นมันมากอะชอบมากเลยเกี้ยตลกอ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ย ฉันชอบเสียงตอนบินมากเลย
เฮ้ย
มีเลือดด้วย ใครอะ
รู้สึกว่า เออ
ใครอะ
อะไรอะ ลองมิดมิดไหมอ่ะโอ้โอ้ โอ้แล้วอีเนี่ยมันปลาไฟเจ็ด
อ๋อ
มานี่มานี่
โอ้โอ้ต้อย
อ๋อ อ๋อ
อุ้ยเอาตอบอีฟเลิศอะทำกูเหรอ จะขอ
เฮ้ย
มึงกดอันติอะมึงมันกดเกาะอะหัวแล้ว
ตีมัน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 
ตายบอกแล้วเลิศอะชอบอะ Atom eve อะ เฮ้ยเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่า
แต่มันวิ่งไม่ได้อ่ะ
มันมาแล้วหยุดนะ อย่า
กูเคยเหรอ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย อันไหนคือไฟเนี่ย
คนนี้ใคร นี่เอาตบมันนี่มันตบมัน
โอ้
ชีวิตหัวมันชีวิตหัวมันอยู่แก
ปา
ตีมันตีมัน
ลอย
ทุบทุบทุบ
เฮ้ย
ตบมันตบมันมานี่ตบมัน
สองเสียงอะ
ตบตบเฮ้ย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 
มา เฮ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ย กูสู้กูสู้กูสู้ไม่หวั่นกูสู้ไม่หวั่น
เออถูก
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยได้เงินเหมือนอันนั้นเลยโอเมก้าเลยที่แม้เราจะไม่ได้ค่าแต่ถ้าเราทำ damage เราก็ได้เงิน
แอซิด
คูณ 1.5 ได้
มันกูชอบอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยบ้า
แต่นะแกแล้วไอ้ skill ข้างๆบินนี่คืออะไร
โดนไงโดดแล้วก็เกาะ
อ๋อโดด
เฮ้ย
แล้ว skill บีบหัวคืออะไรอะ
มึงกูชอบเสียงบินคอล่าเฮ้ย มึงกลับมาแล้วมึงกลับมาแล้ว
skill บีบหัวคืออะไร
เอ็ก
ฮัลโหล
โอ้ยเอ็กโอ้ย
ได้ไงบาย
เฮ้ย
โอ้
เออ โอ้
ตี
เอ้ยกู โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮึบฮึบเฮ้ย
ขำอ่ะ
มันหมดแล้วว่าพลังหมดแล้วว่าบินมึงมันวิ่งไม่ได้อ่ะ
แต่มันตีไม่ค่อยบล็อกหรอก
อยากได้เลือด โอ้ย
โอ๊ย คือมาติจะอ้ายไปเกาะโอ๊ยไม่ทันนะ
เร็วนะมันอะไรมาจิกเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย วันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
มันโหดนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
หยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนแล้วเฮ้ยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
แล้วก็โทษค่ะ
เฮ้ย
โอ้มันแทงโอ้มันเสียบฉันมันเสียบหลังฉัน โอ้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 เอาอีนี่ชอบวาไปวามากูงง
ฉันไม่รู้ว่า skill C มันโดนทุกคนเลยอะถ้าอยู่ไกลๆอะ
อ่ะแล้ว skill กดไม่ค่อยจะติดกับงง
โคตร โคตรจะหืออ่ะ
เฮ้ย เออ
มันเกิดเขาจะอ๋อ ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยโอ๊ยเฮ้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 ย เฮียเฮีย เฮ้ย
โอ๊ยขีดโดนไฟขีด
ตายกันหมด
เฮ้ยมิจิมิจิ เฮ้ยโอ๊ยแหว
คือ skill กดไม่ติดอีกแล้วว่ามันเป็นอะไรอ่ะทำไมมัน skill มันชอบติด
มึงไปไหนอ่ะอุ้ยเฮียข้างหลังเฮ้ย
โอ้
สองตัวเลย ฉันจัดการนี้ตัวเนี้ย
อุ้ยเดทเลยอ่ะ
มันก็สูงเนาะ โอ้มันแทงหลังฉัน
อุ้ยตายมันจะตายแล้วนิดเดียวเองเมจิกแรงจัง
จริงมาจิกแรงมาก
ไม่ได้แล้วกูไม่ยอมกูจะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเออให้กูได้ทำอะไรหน่อยกูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็น กูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็นโอ้ย
ตายจ้า
skill กดไม่ค่อยจะติดหรอกไม่เป็นไม่รู้เป็นอะไร
เตอให้มาแล้วทำน้องกูหรือ หยุดนะบีบหัว ก็แต่ skill E ไม่ค่อยติดอ่ะ
skill E ทำไมเรากดไม่ติดอีกแล้ว
เออตายนี่ ตายเฮอะเตยเนาะ มันมาแล้วเอ้ยหยุดนะ เออ
ฮะ
โอ้ย
อึกอ่ะ
นี่แน่ โอ้ยโดนแทงโอ้ยโอ้ยเออ
ตีอยู่ตีอยู่โอ๊ย ระเบิดระเบิดโอ้ยระเบิดสิ ระเบิดโอ้โห ทำไมมาติดมันโกงจัง
เนาะ
เก่งเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนิดเดียว
โอ้ก็ skill ไม่ติดอีกแล้ว skill E เนี่ย
เฮ้ ยตายนี่มึงตายนี่กูไม่ตายอย่า ชอบอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทำไมตาย ถ้าได้ชุดเนี้ยชุดนี้กี่บาทอ่ะ 10,000
อยู่ไหนกันทุกคน
ชุดนี้กี่ชุดนี้สอง
อยู่ที่เดิมมันยังอยู่ที่เดิมกันอยู่
อุ้ยอันนี้ล็อก ฉันกำลังไป
อืม
แกเล่นไหนนั่นปะ
ฉันได้ไวโอเลตใช่ใช่ใช่อ๋อ
เฮ้ย ฉันย่าแล้วฉันย่าอุ้ย หยุด
โอ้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 
โอ้ยกดไม่ได้กดไม่ติดนี่บีบหัวบีบหัวมาดิบีบหัวตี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 
ตีไม่ได้ skill กดไม่ติดอ่ะมันไม่รู้เป็นอะไร อือ อืม แกลองตีกลับฉันสิ
มาหนึ่งโอ้ย
อ๋อ ระเบิด ฉันว่าฉันน่าจะเป็น main ไวโอเลตแล้วล่ะถ้าเล่นได้
โอ้ย ตบมันเออ
ไปไหนกันแล้วล่ะ อีมาติอยู่ตรงนี้
ฉันบีบมันฉันบีบมัน
โอ้ยแกเอ็มมาอย่ามายุ่งนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โอ้โอ้
คุณหมอมาจิกอยู่
เออ
เฮ้ยพี่
เฮ้อ
โอ้ยตาย
นี่มันโกงจังวะ
มันนี่ตบมันมันนี่สู้เขา เฮ้ออย่าให้เสียพลังเฮ้อเราสิ
ทำไมมันไม่รู้ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ อินวิซิก
น่าจะรู้ว่าเนี่ย
แกมันเห็นจะหรอฉันอินวิซิกอยู่นะ ที่ไหนดึงหัวกูเนี่ย โอ้ยฉันอินวิซิกอยู่นะมันเห็นได้ยังไงอ่ะ
มานี่เลยทำอะไรทุกคนไว้ ตายฉันฆ่ามันละ มันมีตัวปลอมมาระวังนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้แรงจัง
อีตัวปลอม
อืม
หยุดแรด เพราะตัวจริงอยู่นี้
โอ้โอ้โอ้พัทละ นี่ใครอ่ะ นี่หรอกมั้ง
เออตาย ตามสุดเอาสุดมันวะ มาแล้วจ้ะ โอ๊ยไม่ อุ๊ยมึงเหือแล้วกูเหือ
โอ้ยนี่เหรอ
เหือ ตบมัน
โอ้
ทำไมฉันชอบกด skill E ไม่ติดกูไม่เข้าใจ
กูจิกหัวเลยจ้ะ
โอ้ not my problem อันนี้แกบินอยู่ปะ
ถ้าฉันบินอยู่ อีกคนนึงใครอ่ะ
เออปะ
มึงแมจิกแมจิก เหือ เหือ
อืม อืม อืม
มานี่มึงมานี่
แรก โอ๊ย
อีอวตารอวตารมานี่เลย
มันแทงฉัน ทำไมมาจิกมันแรงจะอ้ออ้ออ้อโอ้ดูมันปั่นทีฉันตายเลย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยทำไมแมปนี้ข้อเสียทำไมชอบกด skill E ไม่ติด งง เพชรงง
เอาเลยกูจะรอดมึงจะรอดจากกูเหรอ กูเฮ้ยเหรอเฮ้ยเหรอ เฮ้ยเหรอนี่
ฉันเดินชนฉันบินชนฉันบินชน
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันบินโอ้
เฮ้ยใครวะน่ะเฮ้ยอ่ะ
โอ้ย ย่า
มึงเก่งเหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ว้าย
เตยเหรอเตยเหรอ
ตาย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเดินไปชนเดินไปชนเดินไปชนวะ
อวตารอวตารนี่กูทุบอวตารตายเลยนี่ โอ้โห
อ๋อ sorry
เฮ้ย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 ลุกเฮ้ยลุก เฮ้ย
โอ้
แกตบมัน นี่เจ็บเจ็บเจ็บแกหลบนะโอ้ย โอ้ย ทุบนี่ตาย
คิวสี่
เฮ้ย ใครอะ เตย เฮ้ยเฮ้ย
ขอเดี๋ยวนะ skill นี้มันเป็นเกาะเหรอ อ๋อชนได้
ไหนอีไหนมันอีกแกอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
อุ้ย เปิดเกาะให้เพื่อนได้เหรอเธอ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมีคนมีตอนมีชุดนี้แล้วชุดอยู่บ้านเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
บินไปชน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 
<laughs> คือ
บินชน บินชนบินชน ที่หมด ใครมาคะ
นี่นั่นใครอะน่าฆ่าจัง
เอ้ยฮะ
อ๋อ
กีดเวอร์
มันนี่
เดี๋ยวนะไวโอเลตมันสามารถกดเกาะให้เพื่อนได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เอียมหมอยหยุด มึงก็ตายคู่เลยมึงอะ โอ้โหทำกูเรื่องกูสับเหือช่วยมึง มานี่เลยจ้ะน้อง
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย เหือ
โอ้
อะไรอ่ะ
เอ็มมาอยู่นะเออ เออโอ๊ยโอ๊ยตายฉันตาย โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับ
เกาะให้
การเล่น map ใหม่ beta คนอย่าลืมมาลองเล่นได้นะสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย